วันนี้ ทีมงาน jechin E.N.G ในจำกัด เช็คเครื่องก่อนครับก่อนออกทำงานตัดผนังคอนกรีต อยู่ที่ระยอง เครื่องวอซอ เป็นงานเฉพาะทางครับ คลิปนี้รับชมได้ครับใครมีงานตัดผนังคอนกรีตหรือพื้น ติดต่อทีมงานเจชินได้ครับ ตัดผนังด้วยเครื่องวอซอ ใบ800ตัดได้หนาอยู่40 30 เซนโดยมาตรฐานครับ โดยมาตรฐานของช่างกังใช่ไหมช่างกัง เรื่องนี้ช่างกังดูแลครับ ช่างเต๋าไม่อยู่ ให้ช่างกังนะ ก่อนออกรบก่อน ระยอง รับชมได้ครับ วันนี้ทีมงานช่างกัง jechin E.N.G นรินทร์จำกัดเช็คเครื่องก่อนออกครับเพราะว่าตัดผนังที่มาตรพุทธ ก่อนไปตัดของจริงใช่ไหมช่างกัง ใช่ไหมครับช่างกังให้เช็คของก่อนแล้วช่างเต่าไม่อยู่เนาะช่างเต่านะ วันนี้ช่างกังมาแทนก่อน ออกงานครับ อ้าว ติดไปช่างกังวันนี้เช็คของก่อนนะ โดยทีมงาน jechin E.N.G ได้จำกัดครับ ใช่ไหมช่างกัง เช็คก่อนครับสวัสดีครับเจชิน ประกอบและรันเครื่องได้แล้วครับ คลิปนี้ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์หรือใครมีงานตัดติดต่อทีมงานเจชินได้ครับ ตัดด้วยเครื่องวอซอ ตัดผนังและพื้น โดยทีมงาน ประสบการณ์ 14-15 ปีครับจากงานนี้ครับที่ทำกันมาครับ ติดต่องานนะครับ หรือติดต่อช่างชิน 099 264 1693 ครับใครมีงานตัดผนังคอนกรีตหรือพื้นครับ ติดต่อได้ครับ ทีมงานมืออาชีพ และ ปฏิบัติงานมาอยู่ 20 กว่าปีแล้วเฉพาะทางครับประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ